โอ้โลครึ่งจริงอ่ะ
โอ้ยโลครึ่ง
กิโลครึ่งครับ มองกล้องหน่อยจ้า
โอ้โห อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ
ลูกกันนะลูกตัวโชว์อยู่เด้อ
อ่าเราจะมาชลันธรนะครับฟาร์มฟาร์มหนูพุกใหญ่ โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ลงแล้ว
ทำไมมันจับง่ายอย่างเงี้ย
ไอ้ตัวนี้ทำเป็นลูกป้อนครับผม
โอ้ลูกป้อน โอ้นี่ครับเจ้าของฟาร์มนะครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ
ดีครับผม อ่าชลันธรครับผมชลันธรฟาร์มครับ ที่หมู่ห้าหนองนกออกครับผม
หนองนกออก
ครับผม
ตำบล
ตำบลหนองบัวแดงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับ โอ้โหอันนี้เป็นลูกป้อนใช่ไหมครับ
ครับผม
จับได้เล่นได้
ตัวนี้ จับได้เล่นได้ครับ
ไม่กัด
พาไปอาบน้ำมาด้วย
โอ้โห
ผมพาอาบน้ำมาเมื่อเช้าครับผม
อาบน้ำมาด้วย
ครับ
โอ้ย มันน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลย
ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ครับตัวนี้กำลัง
อันนี้ตัวใหญ่
ครับ
จับได้ไหมนี่ ตัวนี้
นี่จับได้ครับผม
จับได้อีก
นี่นะครับ
โอ้โห กิโลนี่
ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งกิโลสองขีด
หนึ่งกิโลสองขีด
ตัวตัวใหญ่มันจับไม่ได้ครับ
มันมันกัดใช่ไหม
ครับ
โอ้โหหนึ่งกิโลสองขีด อย่างนี้อายุ กี่ปีครับเนี่ย
ตอนนี้ได้หนึ่งปีแล้วครับ
หนึ่งปี ปกติเขาจะอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ มันก็หลายปีอยู่นะครับ ตัวนี้ได้หนึ่งปี
หนึ่งปี
นิดๆครับ
หนึ่งปีนิดๆโอ
ตัวนี้เอาเข้าคู่ไว้ก่อน
้ย อ๋อมันมันจะมันจะอยู่กับคู่เขาใช่ไหมครับ
ครับผม นี่นะครับ
อ๋อ นี่โอ้โห
อ่า
ดูดู
ตัวเมียมันดุนิดนึง
ตัวเมียดู
ตัว ตัวที่มัน ตัวนี้ลูกมันครับ
ตัวนี้ลูกมัน
ที่จับแยกมา
จับแยกเป็นไงครับ
นี่เลยครับ
อ๋อ อัน อันนี้กี่เดือนครับเนี่ย
ตัวนี้นี่ครับวันที่ มันคลอดวันที่สิบ สามสิบเอ็ดเดือนสามจับจับแยกมา คลอดสองบ่อ เอามารวมกันครับ แยกวันที่เจ็ดเดือนห้าครับ
อืม
หกสิบสี่ แล้วไฟผมไปไหนเนี่ยแป๊บนึงนะครับ
นี่นะครับก็ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองเดือน สองเดือนกว่าๆนะครับ หนูพุกใหญ่ครับผม บ้านหนองลูกออก
ตัวแรก
อ่ะ อันนี้รุ่นนี้
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อันนี้เราจะขายแบบไหนครับ การขายนี้
อ๋อถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ผมขายสามตัวหนึ่งพันบาทครับผม
สามตัวหนึ่งพันบาท
รับประกันครับ
สามตัวนี่คือตัวตัวผู้หนึ่งตัว
ตัว ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสองตัว
ครับ ก็คือหนึ่งพันบาท
ครับผมรับประกันครับ
จะ รับรับประกัน
ครับไม่ไม่คลอดก็เปลี่ยนให้ครับ
อ๋อ มีรับประกันอีก
อ่า
ถ้า ถ้าเป็นเนื้อมีไหม
เป็นหนูเนื้อก็มีครับผมอยู่ฝั่งนู้นครับ
หนูเนื้อก็อยู่ฝั่งนู้นเนาะ
ครับผม
ถ้าถ้าถ้าเป็นระดับนี้ยังไม่ได้ขายใช่ไหมครับ
ตัวนี้ถ้าสนใจก็ขายครับผมอยู่ที่ตัวละเจ็ดสิบบาท
ตัวละเจ็ดสิบบาท
ครับตุกคอก็ห้าสิบหกสิบบาทก็ว่ากันไป
อ๋อครับผม ก็
ส่วนมากเราจะเอาค่าเพศไปเลยนะครับมันตัวเล็กๆอยู่
ครับ อ๋อ ตัวเล็กๆก็ค้ากันไปเลย
ครับผม
อันนี้เลี้ยงกี่วงบ่อครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองวงบ่อ
ครับผมตอนนี้ กำลังเข้าฤดูการทำนาครับมันก็ยังไม่มีเวลาขยายออกไปอีก
ครับ ปกติเลี้ยงนี่ยากไหมครับ
ไม่ยากครับผม สบายสบาย ผมให้อาหารแต่ตอนเย็นครับ
ให้อาหารตอนเย็นก็คือเอาอะไรให้มันกินครับ
ครับผม เป็นข้าวเปลือกมั่งเป็นหญ้า เนเปียครับผม
หญ้าเนเปีย แล้วก็ข้าวข้าวเปลือก
ครับหญ้าขนตามแถวบ้านเราที่หาได้ครับผม
หญ้าขนอ๋อ มีหัวอาหารเสริมไหม
นิดหน่อยครับผม
นิดหน่อย เป็นหัวอาหารอะไรครับ ที่เสริม
ของ ของอะไร อ่า
เป็น
ตรงไหนล่ะผมมาอยู่ตรงนั้นนะผมลืม บิ๊กเมาส์อะไรนี่แหละครับ
บิ๊กเมาส์มันเป็นอาหารสำหรับอะไรครับ
อาหารสำหรับหนูเลยครับผม
โอ้สำหรับหนู โอ้โห อันนี้ ไม่ใช่สองโลแล้วเหรอนี่
ตัวนี้อยู่ที่โลหกขีดครับ
โลหกขีด โอ้ย มันใหญ่จริงๆเนี่ย
ครับผม โลครึ่งโลหกขีดประมาณนี้แหละครับ
โอ้ยเออ เออ หาดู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  โอ้โห
มาตรฐานครับขึ้นกิโลเลยครับผม
โอ้ย โลครึ่ง
กิโลครึ่งครับ มองกล้องหน่อยจ้า
โอ้โห
อย่าวิ่งนะจ้า
เพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย เพิ่งเคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับเนี่ย
อย่าวิ่งนะจ้าจับไม่ทันนะ
โอ้โห หนูอะไรเนี่ย หนูยักษ์จริงๆเลย
มีอีกหนึ่งตัวครับผมตัวใหญ่ๆครับ
โอ้โห ตัวใหญ่นี่เป็นพ่อพันธุ์ใช่ไหมครับ
ครับผมพ่อพันธุ์ครับผมอยู่ข้างในมีแต่พ่อพันธุ์หมดครับ
โอ้โซนนี้เป็นพ่อพันธุ์หมดเลยเนาะ
ครับผมก็หนูเนื้อผมก็แย กไว้ต่างหาก
อู้ยมันตัวใหญ่จริงๆ
ก็ มีแบ่งๆกันไปครับ ในบ้านที่อยากจะเลี้ยง
ถ้าเกษตรกรเลี้ยงอยากจะเลี้ยงหนูนี้ก็มาติดต่อได้เนาะ
ติดต่อได้ครับผมมีพร้อมครับผม
มี มีเบอร์โทรไหม
อ่าเบอร์โทรศูนย์แปดห้า หกสามเจ็ดหกห้าสี่ศูนย์ครับ
ครับ Facebook
เฟซบุ๊ก จำไม่ได้ครับสอนเมืองพ่อแลครับผม
สอนเมืองพ่อแลเนาะ ต้องชม อือ โอ้โห
นี่ครับ
แต่ละตัวนี่
อันนี้ก็ประมาณกิโลครึ่ง
กิโลครึ่งเนาะ ไปชั่งดูไหม
ช่างดู ยืนลูกยืน
อ่ะเราจะมาชั่ง โอ้
เอาตัวนี้น้ำหนักลดครับ
ตัวนี้ ตัวนี้หนึ่งกิโลสี่ขีด
อยู่กับตัวเมียอยู่
นะครับเพราะว่า
จะรีบไปไหนแล้ว
เพราะเขากำลังอยู่ช่วงผสมพันธุ์อยู่
ครับผมเข้าคู่อยู่
เขาคู่อยู่น้ำหนักลดนิดนึง
ทำงานหนักไปหน่อย
<laughs> นี่ระบบน้ำนะครับ โอ้โห อย่างนี้หนูหนูก็เมาสิครับอย่างเงี้ยหนูเมาไหม
หนูผมกินเบียร์ช้างครับผม
<laughs>
ตัวนี้เพิ่งคลอดเมื่อวานนะครับ
ดูได้ไหมครับหรือว่า
ได้ครับ
ใช่ไหม เพิ่งเพิ่งคลอดก็ดูได้ใช่ไหมครับ
ดูได้ครับผมไม่เป็นไร
อืม
เห็นหรือเปล่าไม่รู้
อืมเดี๋ยวนะ
อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
กำลังกกอยู่
โอ้เห็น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  เห็นอยู่เห็นอยู่
เพิ่งคลอดไปเมื่อวาน
นี่นะครับเพิ่งคลอด
ครับวันที่สิบแปดครับเมื่อวาน
อืม
เปิดไม่ได้
อันนี้ลูกหนูหนึ่งเดือน อืมมันก็ยังอยู่กับแม่อยู่เนาะ
ครับผมหนึ่งเดือนครับยังไม่ได้แยกครับ
แต่ว่าต้องต้องเอาพ่อพันธุ์ออกใช่ไหมครับ
ครับผมผมเซฟไปก่อนครับ เพื่อความบางคนก็ไม่ออกครับแต่ผมเอาออกผมขอ
อืม อ๋อ
เอาความชัวร์ไว้ก่อน
ใช่ไหมครับ
ส่วนมากถ้าเอาตัวพ่อพันธุ์ตัวผู้มันอยู่ด้วยมันจะ หงุดหงิดง่ายครับมันจะกัดลูก
อ๋อมันจะกัดลูกมัน
สำหรับความคิดของผมนะแต่ถ้าฟาร์มด่วนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ผมคิดว่ามันจะหงุดหงิดมันจะไปกัดตัวลูกมันตายหมด
อืม
ให้มันอยู่กับแม่มัน
ครับ อันนี้มีมีส่งออนไลน์ไหมครับ
ตอนนี้เรายังไม่ทำครับผม
ยังไม่ทำ
ครับ
ก็คืออยากจะได้ก็มารับเอา
ครับผมรับประกันให้ครับ
มา รับประกันให้ด้วย
ครับผม เอาไปแล้วไม่คลอดลูกไม่มีลูกให้เราก็เปลี่ยนให้ฟรีครับ
ครับ อ๋อระบบน้ำเหมือนเหมือนน้ำหมูเลยใช่ไหมครับนี่
ครับผม
หัวเดียวกันเลยใช่ไหมครับกับหัวมัน
ครับผมหัวเดียวกันครับ
อืม
ตอนนี้ผมเพิ่งเข้าคู่วันที่สิบสามครับ
ครับ โอ้ใช้น้ำอย่างนี้อาหารก็ ใส่ตรงนั้นเลย
ครับ ตัวเมียเพิ่งเข้าคู่วันที่สิบสามถึงสิบห้าอาหารหมูโดยเฉพาะ
อันนี้อาหารหนูนะครับ อาหารหนูโดยเฉพาะ แล้วก็มาผสมกับอาหารหมูเล็กน้อย
เล็กน้อยครับผมเล็กน้อยให้เยอะไม่ได้ ช่วงนี้โควิดครับระบาดไปไหนไม่ได้ save ตังค์ไว้ก่อน
เสียตังค์
มันขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
อันนี้เป็นลูกป้อนนะครับ
ลูกป้อนครับมีสี่ตัวครับผม
ลูก ลูกลูกป้อนเล่นได้นะครับ
ตัวห้าตัว เอามาโชว์ตัวอีกรอบนึง
นี่โอ้โห
นี่ครับ
เอามาทีนี่เป็นพวงเลย <laughs> ยกทีแล้วเป็นพวงเลย <laughs> สุดยอดมากครับ นี่เป็นลูกป้อนนะครับ เล่นได้นะครับ
ไม่กัดครับเด็กๆเอาไปเล่นได้ลูกชายก็เล่นทุกวัน กำลังจะลงอารมณ์
อันอันนี้อันนี้ไม่ได้ขายใช่ไหมสี่ตัวเนี่ย
ไม่ขายครับ
ตัวโชว์ตัวโชว์
เพื่อโชว์ครับตอนแรกเอาไปเป็นพวงเลยก็ได้ครับถ้าจะซื้อครับผมนี่
เออเออ
อย่างนี้เลยครับ ได
โอ้
้
สุดยอดสุดยอด
ครับ
นะ มาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้คือ
หนูเนื้อครับผม
หนูเนื้อ หนูเนื้อนี่ขายเป็นยังไงครับ เป็นกิโล
อ่าถ้าเป็นตัวสดอย่างนี้ครับสองร้อยครับผมหนึ่งกิโล
โลละสองร้อย
ถ้าชำแหละให้ก็สองร้อยห้าสิบบาทครับ
สองร้อยห้าสิบสำเร็จเรียบร้อย
ครับผมเอาไปพร้อมทำอาหารเลยครับ
ครับ นี่นะครับ น้ำระบบน้ำแต่อันนี้ไม่ได้ใส่หัวใช่ไหม
ครับผม เพราะว่าเพราะใส่หัวไม่ได้ครับมันหลายตัวมันจะไม่ออกมันจะเหยียบไปเลย
ถ้า อ๋อ
มันเหยียบแล้วมันก็ไหลทั้งวันมันก็แป๊บเดียวมันก็หมด
ถ้าถ้าแบบนี้กับแบบที่ใส่แก้วอันไหนดีกว่า ถ้าแบบใส่แก้วมันมันจะขี้ใส่ใช่ไหม
ครับผมตัวนี้ต้องทำให้สูงเพราะว่าพวกนี้มันมันขึ้นกินได้แล้วครับ
อ๋อ
มันขึ้นเหยียบกินได้แล้ว
อ๋อถ้าถ้าแบบแบบที่เอาแก้วไปวางที่เห็นเขาเอา
ครับเน่าครับ
เอา เอาแก้วไปวางเอากระป๋องนมข้นไปวางอย่างเงี้ยเน่าใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมลองแล้วครับเน่าผมก็จะเปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมดเลย
อ๋อ
แต่ว่าถ้าจะให้ดีผมว่าอย่างนี้ดีกว่าต้องขยันดูน้ำมันก่อน
อย่างนี้ดีกว่า ครับ
ว่ามันขึ้นยากมันกินได้สบายสบาย
ครับ อย่างนี้ไม่ดุมากใช่ไหมเนี่ย
ไม่ดูครับ
อืม เห็นนะครับ ถ้าพวกดูๆนี่โดดงับมือเลยใช่ไหม
เรียบร้อยครับ น้องกำลังงมครับผม
<laughs>
ที่หนูละคนร้อง
คนร้อง <laughs> โอ้นี่ ตัวใหญ่ๆก็มี
ครับ
นี่ครับหนูเนื้อนะครับก็สั่งได้
ไม่ดุครับพวกนี้ไม่ดุ
ไม่ดูเนาะ โอ
ง่าย้
ยพร้อมพร้อมจำหน่ายพร้อมจำหน่าย อันนี้มีคน มาซื้อเยอะไหมครับ
ก็เรื่อยๆครับผมส่วนมากจะเป็นชาวบ้านโลสองโล
มาเรื่อยๆเนาะ ครับ
ครับผม
ก็คือชาวบ้านซื้อไปกิน
ก็ ครับก็พออยู่ได้ครับ
เนาะ
เรายังไม่เติบโตขนาดจะไป
ครับ
ออนไลน์
เนาะแต่ว่ามันจะทำสะอาดมากเลยนะครับนี่
ครับ
เออคอกสะอาดนะครับ
ไม่ครับผม ไม่ล้างครับทำความสะอาดเนาะ
นี่ครับ เลี้ยงได้สะอาด น่ากินครับ หนู ไม่ใช่ว่าหนูเลี้ยงจะ
ไม่ใช่ว่าผม
อ่า
จะให้กินสุ่มสี่สุ่มห้านะผม
ครับ
หนูผม
หนู
หนูผมไม่ได้กินหอยเชอรี่นะครับ
ครับ
สะอาดครับผม
หนูสะอาดนะครับ หนูที่นี่ เพราะว่าดูตามคอกแล้วสะอาดมาก แล้วก็มีน้ำมีอะไรให้สะอาด
นี่ก็จะเป็นอาหารนิดๆหน่อยๆครับ
นี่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 ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกครับผมช่วงนี้ข้าวราคาถูกครับ
ครับ <laughs>
เอาข้าวให้หนูครับ
อ่าสุดยอดมาก ถ้าใครสนใจพ่อแม่พันธุ์ก็ได้เนาะหรือว่าจะ
ครับผมได้ครับ
หรือว่าจะเอาลูกหนูก็ได้เนาะ
เอาลูกหนูก็ได้ครับผมเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้แล้วก็หนูเนื้อ
หรือ หรือจะเอาหนูเนื้อก็ได้
ได้หมดครับผม
ครับผม
ตอนนี้พร้อม
พร้อม
พร้อมเสมอครับตอนนี้ช่วงนี้ทำนาอยู่ครับ
ครับ ครับ
ไม่ได้ว่างไม่ค่อยได้ปลูกหมดตัวเองเท่าไหร่
อ่าฮะ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
โทรมา ครับผมแต่โทรมาติดต่อได้ หรือว่าจะ Facebook มาก็ได้เนาะ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไว้หน้าจอเลยเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณคร
ครับผมันี่ครับ
บ